ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับพามาดูชาวบ้านเขาได้ปลานะครับ ปลาตัวไม่ใหญ่นะครับ ปีนี้ฝนมากันหนักนะปลาก็เลยลงนะครับเนี่ยทั้งหอยเชอรี่ ทั้งปลานะครับ ปลาขาวปลา หลายอย่างนะครับปลาซิวเอยอะไรเอยนะครับ หอยก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ชาวบ้านเขาคัดหอยคัดปลากันนะครับ ก็เอาไปทำกินกันนะครับ ก็ส่วนมากจะทำปลาจ่อมทำปลาร้ากันนะครับ ช่วงนี้ เป็นหน้าฝนนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากครับนะคุณยายกำลังคัดปลานะครับ คัดเศษผงต่างๆนะครับ ออกจากปลา วันนี้เราถ่ายมาไม่ค่อยเยอะนะครับ จริงๆแล้วได้เยอะกว่านี้ครับ วันหนึ่งอะอย่างคุณยายคนนี้ตาเขาหาปลาในวันละกะละมังเลยครับ แต่วันนี้ก็ได้ไม่เยอะในคุณยายคนนี้ก็ใช้ตำเอาเลยครับ <laughs> ใช้ครกตำขี้เกียจแวะขี้มันก็เลยใช้ครกตำให้มันเนื้อมันละเอียดมันแหลกๆนะ
เอาไปทำปลาร้านะครับเนี่ยปลาหมอตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับตำให้ละเอียดแล้วก็เอาไปตากเกลือทำปลาร้าครับ